นี่น่าจะเป็นสินเชื่อที่เหมาะกับยุคสมัยนี้มากๆแล้วนะครับ เพราะว่าธนาคารออมสินเนี่ยมันจะมีโครงการอยู่ตัวหนึ่งที่สามารถให้ประชาชนเข้าถึงสินเชื่อตัวนี้ได้ มันใช้ชื่อว่าเป็นโครงการธนาคารประชาชนที่ทำกันมาต่อเนื่องแล้วนะ แต่ว่าปีนี้มันมีความพิเศษกว่า แล้วก็น่าสนใจกว่าเยอะ ในตัวโครงการเนี่ยเขาได้ใช้ชื่อคอนเซปต์ว่าเป็นการแบ่งเบาภาระบนบ่า ก็คือคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัวที่กำลังแบกค่าใช้จ่ายอยู่เนี่ยนะครับที่อยากจะมีวงเงินสินเชื่อเอาไว้สำหรับการประกอบธุรกิจ หรือทำการค้าการขาย หรือไปต่อยอดอาชีพของตัวเองเนี่ยนะไอตัวเนี้ยน่าสนใจ เพราะว่ามันมีฟีเจอร์ใหม่ที่อัปเดตเข้ามา เป็นคุณสมบัติเพิ่มเติมก็คือ อายุไม่ถึง 20 ปี ก็สามารถขอสินเชื่อได้ โดยที่อาจจะต้องมีเอกสารเพิ่มเติมสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วเอกสารยังไงเดี๋ยวค่อยๆเล่าในคลิปวิดีโอนี้แหละ เดี๋ยวค่อยๆไล่เรียงทีละเนื้อหาเดี๋ยวมันจะงง ส่วนใครที่แบบอายุ 20 ปีขึ้นไป อายุจะถึงเกณฑ์แล้ว แต่ว่าไปขอสินเชื่อตัวไหนก็ไม่ค่อยจะผ่านนะเดี๋ยวมาลองดูข้อมูลชุดนี้แล้วกันว่ามันน่าสนใจแค่ไหน โอเคไหมครับ จุดเด่นหลักๆของเจ้าสินเชื่อตัวนี้ก็คือมันเป็นสินเชื่อที่เอาไว้ใช้กับการกู้มา เพื่อเอาเงินเนี่ยมาลงทุนต่อยอดอาชีพตัวเองพ่อค้าแม่ค้ากู้มาเอาเงินไปซื้อวัตถุดิบมา แล้วก็มาทำการประกอบอาชีพของเรา แล้วเราก็ขายทำกำไร แล้วก็ไอ้ส่วนต่างเนี่ยกำไรก็ไปใช้จ่ายปกติ ส่วนหนึ่งก็แบ่งไว้ชำระหนี้ธนาคารอะไรประมาณนี้มันเหมาะกับการต่อยอดอาชีพของเรา วงเงินที่ได้เนี่ยมันได้ประมาณ 200,000 บาท แบบเยอะสุดนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นต้องกู้ขนาด 200,000 บาทก็ได้ เพราะว่าบางคนอยากได้แค่ 50,000 เนี่ยก็ได้ มาเริ่มต้นที่ 50,000 บาท 100,000 บาทก็พอได้นะครับ หรือ 200,000 บาทก็แม็กซิมัมอยู่ตรงนี้ สูงสุดคือ 200,000 บาท อัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันโดนไม่เหมือนกัน ในส่วนของคนธรรมดาทั่วไปเลยนะ จะโดนประมาณ 1% ต่อเดือนนะครับ ก็ปีนึงก็ประมาณสัก 12% ก็ถือว่าดอกเบี้ยก็สมน้ำสมเนื้อนะ บางคนไปเจอดอกเบี้ยที่หนักกว่านี้หน่อยก็อาจจะลำบากนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอาชีพของคุณเนี่ยเป็นพนักงานอยู่ในรัฐวิสาหกิจ หรือเป็นข้าราชการดอกเบี้ยก็จะถูกลงมาหน่อย เพราะว่าเขาใช้เขาเรียกว่าหัวข้อของตรงนี้ว่าคือแบบถ้ามีหน่วยงานเนี่ยรวบรวมเงินแล้วก็ชำระให้กับธนาคารจะโดนดอกเบี้ยถูกกว่าอยู่ที่ 0.25% ก็ลบแล้วเนี่ยจะจ่ายดอกเบี้ยต่อเดือนคือ 0.75% นะครับหรือถ้าเกิดแบบนึงมีหลักทรัพย์ในการค้ำประกันเนี่ยมันก็จะมีอัตราดอกเบี้ยที่ถูกกว่านะครับหรืออาจจะพอๆกันก็แล้วแต่นะครับมันจะเริ่มต้นประมาณสัก 0.5% นะครับสูงสุดไม่เกิน 1% สำหรับคนที่ใช้หลักทรัพย์ในการค้ำประกันนะครับโอเคป่ะพูดแบบนี้ก็อาจจะงงๆนิดหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวเราเข้าเนื้อหาเลยเนาะจะได้พอจะเข้าใจอะไรได้มากขึ้นนะครับทีนี้เนี่ยในการกู้เงินก็คือสมมุติว่าเราจะชำระเนี่ยแบบ 200,000 บาทเนี่ยมันชำระได้นานสูงสุดคือ8ปีแต่ถ้าเรากู้แค่ 50,000 บาทเนี่ยมันจะชำระได้แค่ไม่เกิน3ปีหรือว่า36งวดนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเรากู้ 100,000 ชำระไม่เกิน60งวดนะครับก็คือ5ปีถ้า 200,000 ก็8ปีนะครับคร่าวๆประมาณนี้ในส่วนของคุณสมบัติเนี่ยนะครับก็จะมีดังนี้ก็คือต้องเป็นผู้ที่ประกอบอาชีพอย่างเช่น อาจจะเป็นผู้ประกอบการรายย่อยก็ได้พ่อค้าแม่ค้าขายของในตลาดตามแผงนะมีสัญญาเช่าแผงแบบชัดเจนหรือเปิดร้านอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรแบบเนี้ยนะครับที่เป็นแบบอาชีพอิสระของเราเป็นพ่อค้าแม่ค้าสามารถยื่นสมัครได้ครับหรือคนที่เป็นข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะครับพนักงานในหน่วยงานราชการอะไรแบบเนี้ยนะก็สามารถที่จะยื่นสมัครได้เช่นกัน2ก็คือต้องเป็นบุคคลที่มีอายุ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปอายุเรากับสัญญาเงินกู้พอรวมกันแล้วเนี่ยมันจะไม่เกิน 60 ปีสามารถยื่นสมัครได้แต่ถ้าเกิดว่าอายุไม่ถึง 20 ปีอย่างที่บอกไปข้างต้นนะครับอาจจะแบบ 18 19 อะไรประมาณนี้แต่ว่าเริ่มต้นทำงานได้ไวนะก็อาจจะต้องใช้เอกสารซึ่งมันจะเป็นเอกสารที่ให้ผู้ปกครองรับรองมาอีกทีว่าอนุญาตให้เรากู้เงินได้ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยมันก็อาจจะลำบากอยู่พอสมควรแต่ว่าในตัวเนื้อเอกสารเนี่ยเราสามารถไปขอที่ธนาคารออมสินได้เลยนะครับนะเขาก็จะให้เอกสารมาเราก็เอาไปให้ผู้ปกครองนะเซ็นเรียบร้อยทุกอย่างยินยอมปั๊บก็เอามายื่นเรื่องนะครับผมต้องมีที่อยู่ที่แน่นอนมีสถานประกอบการที่ชัดเจนนะอย่างที่บอกไปว่าคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าคุณก็มีที่เช่าแผงก็เอาเอกสารเช่าแผงมาหรือไอ้ที่จ่ายค่าเช่าที่ไอ้แบบเนี้ยก็เอามานะครับมายื่นประกอบได้แล้วก็เปิดบัญชีเงินฝากประเภทแบบเผื่อเรียกณสาขาที่ขอยื่นกู้ก็หมายความว่าไอ้ที่คุณจะกู้เลยนะคุณเปิดบัญชีต้องสาขาที่คุณเปิดอะเท่านั้นนะครับซึ่งมันก็ไม่ได้ยากนะคุณก็ไปเปิดณตอนนั้นเลยก็น่าจะได้นะถ้าเขาไม่ติดเรื่องของ statement ก็แนะนำว่าให้ไปขอคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่ธนาคารโดยเฉพาะดีกว่านะครับอันนี้มันก็จะแล้วแต่คนแล้วแต่เคสละไม่เป็นลูกจ้างหรือพนักงานผู้บริหารในธนาคารออมสินคุณผู้ชมต้องไม่เป็นผู้กู้สินเชื่อพัฒนาองค์กรชุมชนรายบุคคลอเนกประสงค์นะครับของธนาคารออมสินนะคุณก็ลองไปดูแล้วกันใน list รายการเงินกู้ของคุณนะถ้าเกิดคุณกู้ไอตัวพัฒนาองค์กรชุมชนเนี่ยคุณก็ไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้กู้ก็มีโอกาสเพิ่มขึ้นนั่นเองเนาะมาดูในส่วนของหลักประกันเงินกู้กันหน่อยดีกว่าครับเพราะว่าสินเชื่อตัวนี้เนี่ยมันก็จะใช้หลักประกันเงินกู้อยู่นะครับจะใช้เป็นคนค้ำก็ได้หรือถ้าเกิดไม่มีคนค้ำเนี่ยใช้เป็นหลักทรัพย์ในการค้ำก็ได้ก็แนะนำว่าจับทีมแพ็คสัก3คนนะละกันแล้วก็ค้ำให้กันและกันเนี่ยเป็นกลุ่ม3คนนะ แล้วคุณก็ยื่นสมัครเนี่ยมันก็จะง่ายนะครับแล้วถามว่าคนค้ำเนี่ยเป็นยังไงบ้างก็ต้องอายุ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปขณะใช้คนค้ำนะแล้วก็อายุของสัญญากับอายุของคนค้ำเนี่ยพอรวมกันแล้วมันต้องไม่เกิน 60 ปีนะครับแล้วก็คนค้ำเนี่ยต้องมีที่อยู่ที่แน่นอนสามารถติดต่อได้ครับไม่เป็นพนักงานธนาคารออมสินนะคนค้ำก็จะค้ำได้ไม่เกิน2สัญญาต่อคนนะครับวงเงินกู้จะไม่เกิน 200,000 บาทนะครับหากว่าเรากู้แค่ 50,000 เนี่ยคนค้ำคนเดียวแต่ว่าคนค้ำก็ต้องมีรายได้ด้วยนะเช่นคนค้ำเนี่ยอาจจะต้องมีรายได้ 9,000 บาทขึ้นไปนะส่วนใครที่ต้องการวงเงินที่เยอะขึ้น 50,000 ถึง 200,000 ขึ้นไปเลยนะ 51,000 บาทถึง 200,000 เนี่ยต้องใช้คนค้ำถึง2คนอย่างที่บอกไปแท็กทีมา3คนนะกู้ได้วงเงิน 200,000 บาทเนี่ยก็จะค้ำให้กันและกันนั่นเองเนาะแล้วก็สำหรับคนที่มี อาชีพรายได้ที่แน่นอนนะครับตั้งแต่เดือนละ 20,000 บาทขึ้นไปเนี่ยก็ใช้คนค้ำไม่น้อยกว่า 2 คนนะครับส่วนหลักประกันอื่นๆอย่างพวกที่ดินอสังหาที่มีอยู่อะไรแบบนี้เราก็สามารถใช้มาค้ำแทนบุคคลได้นะครับแต่ก็ต้องดูด้วยนะว่าอสังหาตรงนั้นนะมันมีมูลค่าแค่ไหนกับการกู้เงินนะครับก็ส่วนใหญ่หลายคนจะไม่ค่อยใช้อสังหาเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดมีอสังหาเนี่ยมันเหมือนจะมีอัตราการกู้ผ่านที่ง่ายกว่านิดนึงในความคิดส่วนตัวของผมนะแต่ว่าก็แนะนำว่าถ้าไม่มีอสังหาก็จับทีมกันไปนั่นแหละนะครับสะดวกที่สุดละสุดท้ายนี้ก็ไม่ว่าคุณจะสนใจในการกู้ธนาคารตรงนี้หรือไม่หรือว่าคุณจะวางแผนอะไรก็ตามแต่ในการกู้ตัวอื่นๆนะครับแนะนำว่าให้กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวนะครับมันคือสิ่งที่สำคัญมากๆและก็ในส่วนของการยื่นกู้นั้นเนี่ยต้อง walk in ไปที่สาขานะไปขอคำแนะนำเขานะฮะยื่นเอกสารที่สาขาเดี๋ยวสาขาจะพิจารณาเองต้องเป็นสาขาที่เปิดบัญชีด้วยเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมนะก็ประมาณนี้เนาะคิดว่าให้ข้อมูลที่น่าจะเป็นประโยชน์ที่สุดแล้วถ้าท่านใดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง YouTube ของขวัญใจชาวบ้านนะครับมีข้อมูลดีๆมีข้อมูลที่เป็นทางรอดของชาวบ้านอย่างเราๆนี่แหละเป็นปากท้องของชาวบ้านอย่างเราๆจะได้เอาตัวรอดกันในช่วงวิกฤตแบบนี้แล้วก็มีอนาคตที่สดใสนะครับไปละบ๊ายบายขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ